ขนมเหนียวค่ะ ไม่รู้เป็นยังไงไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ ขนมถ้วยหน้าหมูค่ะ เหรอ ชิมดูไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ แฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพามาที่สบายใจนะคะ เป็นชื่อร้านอาหารนะคะ ชื่อแบบดีมากเลยนะคะในร้านอยู่ตรงข้ามนะคะ เดี๋ยวว่าไป นะคะ ร้านเนี่ยค่ะ สบายใจนะคะ เวียดนามนะคะ ไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็บรรยากาศแถวนี้นะคะ ก็จะเนี่ยค่ะ มีร้านอะไรหลายอย่างเลยนะคะ มีหมูยอด้วย อันนี้ขายหมูยอด้วยนะเนี่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะข้ามไปนะคะ หลังจากจอดรถแล้วรถเยอะนะลุงคิด รถค่อนข้างเยอะค่ะ มันเป็นซอยค่ะ
You think after eat we still สบายใจ
ลุงลุงคิดบอกว่าหลังจากกินเสร็จเราจะสบายใจไหม น่าจะสบายใจ นะคะ
We'll see, huh?
เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูทางร้านเขานะคะ เป็นร้านอาหารเวียดนามค่ะ ร้านสบายใจเวียดนามนะคะ สบายใจอาหารเวียดนามค่ะ ชื่อร้านเขาเลยนะคะ โอเค โอเคนะคะ ข้ามถนนก่อนนะคะ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นของฝากของอะไรนะคะ ร้านเล็กนมสด อ๋อ เกี่ยวกับนมขนมหวาน
ดีครับรับอะไรดีครับ
อ่าเล็กนมสดนะคะ ดูค่ะ มีของฝากของอะไรด้วยนะคะเนี่ย แถวนี้ ก็ โอเค หลายอย่าง ร้านแถวนี้เยอะค่ะ อันนี้แหนมเนือง ผักปลอดสารค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไปร้านนี่ค่ะ สบายใจเวอร์วังอาหารเวียดนามนะคะ ไม่เคยมาเหมือนกันค่ะ ไม่รู้ก็มีอะไรขายบ้าง
This?
ร้าน เออ โอ้โห มีขนมด้วยค่ะ มี
Oh, good. They have sandwich.
อุ้ย เหรอ มีแซนด์วิชด้วยค่ะ ลุงคิดบอกอุ้ยดีจังเลยนี่ค่ะ นี่แหนมเนืองนะคะ ราคาก็ นี่ค่ะ มีฟู้ดแพนด้าด้วยค่ะ นี่เมนูเขาต่างๆค่ะ เดี๋ยวป้าพี่ซีก็ให้ดูเลยนะคะ ราคาก็น่ารักนะคะ โอเค ก็ นี่ค่ะ มี โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะ เขาบอกร้านไม่ใหญ่แต่อร่อยมากค่ะ ก็นี่นะคะ เมนูค่ะ ใหญ่ดีมากเลยนะคะ รับรองเห็นชัดเจนเลยนะคะ มีก๋วยจั๊บเส้นเล็กก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ด้วยค่ะป้าพี่ซีกินก๋วยจั๊บดีกว่านานแล้วไม่ได้กินก๋วยจั๊บ นี่ค่ะพี่คิดกันนั่งตรงนี้ ก็โอ้โหนี่นะคะ
Sandwich.
ขนมปัง ฝรั่งเศสของลุงคิดนะคะ แต่เป็นของเวียดนามเขาค่ะ อ่ะลุงคิดชิมเลยข้างในมีอะไรบ้าง
Well,
อ๋อเขา บอกข้างในมีกุนเชียง
look like Thai.
มีหมูแล้วก็มีไข่ ว้าว อันนี้ห้าสิบบาทเองค่ะ นี่ค่ะ ห้าสิบบาทเอง ส่วนนี้ค่ะ ผักเขาก็มาเสิร์ฟค่ะ แล้วก็สั่งไปมีแหนมเนืองด้วยค่ะ
อืมอร่อย
มีแหนมเนือง อร่อยใช่ไหม โอ้ก๋วยจั๊บป้าเพชรซี่มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ จั๊บก็ถ้วยใหญ่ด้วยนะคะ ก๋วยจั๊บถ้วยใหญ่เลย ขอบคุณค่ะ จั๊บมาแล้ว เดี๋ยวปรุงก่อนนะคะ โอ้ อันนี้ของลุงคริส ที่สั่งไปค่ะ ขนมเอ่อถ้วย ขนมถ้วยอะไรนะ เนี่ยค่ะ ว้า ว
Oh, I ordered this.
ใช่ นี่ ไง
Okay, look different, but okay.
ที่เป็นถ้วย
Look a bit different.
เขาราด เขาราดมาเลยอ่ะ มีหมูหยอง มีหมูเนี่ย ก็สั่งค่ะ เพราะแปลกๆดีค่ะ เราอยากจะลอง อ่า ดูนะคะ เอาลุงคริสชิมซิมีอะไรมั่ง อันนี้ขนมเหนียว อันนี้ของป้าเพชรซี่ค่ะ สั่งไปขนมเหนียวค่ะ ขนมเหนียว เหมือนใบเตยนะ
Uh, look like look like Senyai.
อันนี้เออเหมือนเส้นใหญ่ใช่ ของลุงคริสเขาเรียกอะไรวะ ขนมถ้วยหน้าหมูค่ะเนี่ย ขนมถ้วยหน้าหมู ขนมถ้วยหน้าหมู ขนมเหนียว
It's like the neon, yeah.
เหรอ
ไม่ได้
ชิมดูไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ เป็นไง เดี๋ยวป้าเพชรซี่ต้องลองให้ลุงลองก่อน เดี๋ยวลองที่หลัง อ๋อ อันนี้มาแล้ว อันนี้แหนมเนือง แหนม เป็นไง อร่อยเหรอ โอ้ยน้ำจิ้มแหนมเนืองถ้วยใหญ่มาก เขามีแบบ เอ่อ แหนมเนือง ชุดแหนมเนืองนี่เขาจะมีแบบหกไม้ สิบไม้ เราหกไม้พอค่ะ โอ้เขาให้คนละถ้วยเลยเหรอ น้ำจิ้มอ่ะ ขนมเหนียวค่ะ ไม่รู้เป็นยังไงไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ นี่มาแล้วค่ะ แหนมเนืองหมูค่ะ ส่วนอันนี้ ขนมถ้วยหน้าหมูค่ะ โอ้เยอะว่ะ เยอะ เยอะเวอร์ สั่งมาเยอะค่ะ เออ อ่ะคุณคิดกินเลยจ้ะ เส้นแซ่บเส้นนัวอ่ะมีแหนมเนือง นี่ค่ะ ชุดแหนมเนืองค่ะ มีมะม่วง มีกล้วย มีพริกค่ะ ชุดแหนมเนืองของเขา อันนี้แผ่น อ่ะ อันนี้แผ่นห่อ แผ่นห่อ
Okay.
yes
It's like the spring rolls.
yes ห่อเลย ตามอัธยาศัยนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ นี่ก็ที่แช่แผ่นนะคะ น้ำแช่แผ่น คิดก็ อุ้ยเขาให้เยอะนะคะเนี่ย ให้หลายแผ่นเลยแบบ เนี่ยค่ะ แช่แบบนี้ ที่แช่ แล้วก็ทิ้งไว้ลุงคิด ลีฟ ลีฟ
Yes.
yes
And then eat with what?
แช่ ก็เนี่ยหมู put what you want แล้วก็น้ำจิ้มน่ะ แล้วก็ผัก เนี่ยเขาใส่ถุงมาค่ะ เพื่อหมูจะได้ร้อนๆเนี่ย ห่อหมูไปเลย
Ah.
แล้วก็พับไว้ จะได้ร้อน อุ้ยกินก๋วยจั๊บก่อน แล้วก็น้ำจิ้ม ใช่ นี้ อือฮึ เยอะ คือเขาไม่แพงค่ะ ขายไม่แพง จะกินไม่ได้กินก๋วยจั๊บนานละ ปรุงก่อน
Oh.
เป็นไง อือฮึ อือฮึ
อืม
อร่อย
อร่อยไหม
อือฮึ
Good.
น้ำปลา น้ำตาล นานแล้วค่ะ ไม่ได้กินอ่ะก๋วยจั๊บอะค่ะ ว่าไปซี น้ำจิ้มอันนี้ วางตรงนี้นะคะให้คือน้ำจิ้มใหญ่เยอะมากค่ะ ให้น้ำจิ้มแบบเยอะมากเลยอะ ถ้วยเบ้อเร่อเลย เหมือนถ้วยน้ำซุปเลยค่ะ เห็นไหม มีปลาใหญ่ข้างล่างให้ด้วย ไม่รู้จะปรุงอะไรดี ไม่ค่อยนัว ผักเยอะมาก มากันหลายๆคนนะคะ สั่งสิบไม้ อันนี้ป้าเพชซี่กับลุงคิดสั่งมากันสองคนเลยสั่งไปหกไม้ เขาก็หั่นมาให้เรียบร้อยค่ะ มีชุดหกไม้สิบไม้ แหนมเนืองของเขา เป็นไง
Try. I like it.
อืม
Mm. Good.
เดี๋ยวขอลอง
Mm-hmm.
ขนมถ้วยหน้าหมู
Everything together.
เหรอ
Mm-hmm.
พี่บอกให้ใส่ทุกอย่าง
Yeah.
เหมือนเส้นใหญ่แบบหนาๆค่ะ
Mm-hmm.
หืม อร่อย นะ
That's good.
อืม
That's good.
เออ นี่อร่อยค่ะ
This one too is good. They like to put everything inside the, the
อันนี้ขนมเหนียว อือฮึ
mm-hmm.
Good.
ก็มีขยะข้างล่างค่ะ เราจะได้ทิ้งสะดวก
ครบไหมครับภาษา
ใบสะระแหน่ นานแล้วนะคะ เราไม่ได้มากินอาหาร เวียดนามกันนะ
ได้ครบไหมครับ
ค่ะ ครบแล้วค่ะ เอาทิชชู่ไหม
Mm-hmm.
เอาไปนู่นเลย Have to back ขนมเหนียว มัน มันก็ดูเหนียวเหนียวจริงนะคะ ขนมเหนียวเขา ข้างในเขาอะ หรอ น่าจะเป็นเนื้อหมูค่ะ อืม
Good food.
เออ อร่อยอ่ะ
Tasty.
อืม
เออไม่เกล็ดม่วงไม่มีครับ น้ำตาลมีมันหมู
ร้านไม่ใหญ่นะคะ แต่ฟู้ดแพนด้าแก๊ปเต็มเลย
ว่าอยู่มันอยู่ในรถอันเดียวกันต้องให้เขาตรวจ แป๊บนึง
อืม ไม่เป็นไรทำไมลุงคิดมา มาร้านอาหารเวียดนามจะสั่งขนมปัง
Vietnam like to eat ขนมปัง
เนาะ
Yeah, because they're occupied by the French before.
อืม
French people, they like to eat ขนมปัง
ลุงคิดบอกว่า คนเวียดนามชอบกินขนมปัง เพราะเมื่อก่อนคนฝรั่งเศส อยู่อยู่เวียดนามเยอะ
Yeah. I see a lot have this this style bread and the cheese, the the cow that laugh.
อันนี้ยอดผัดไทย
Mm-hmm.
อร่อยนะ อาหารเวียดนามนี่ขาดไม่ได้คือผักอันนี้ค่ะ เข้ากันมาก อุ้ยแต่นี่อร่อยค่ะ ขนมเหนียวเนี่ยแนะนำเลยนะคะ แล้วก็กับ อันนี้ก็อร่อย
Mm-hmm.
ขนมถ้วยหน้าหมูก็อร่อย
Mm-hmm.
แต่ว่าแหนมเนืองกับก๋วยจั๊บมันก็ปกติเนาะ
Tasty
อืม ผักเขาให้เยอะมาก แป้งปาเปซี่เอามาแช่ตั้งนานเลย เหนียวเลย ใส่กล้วยดิบ มะม่วงดิบเผ็ด กระเทียมดิบ ใบขึ้นช่ายหรือว่าผักแป้นค่ะแล้วก็พริกดิบ แล้วก็น้ำจิ้มจริงๆใส่หมูแล้วกลัวมันคำใหญ่เกิน เออดีว่าอุบลก็มีร้านเวียดนามแล้วแบบโอ้โหแบบเหมือนร้านเก่าและแก่ด้วยนะคะเนี่ยร้านเก่าแก่ อืม What you like number one?
Mm. Can I say it's everything really nice? This one is good.
อืม
This one is good. Sandwich. I like it.
What number one number two?
Mm. One, two,
อืม
three.
อืม ลองก๋วยจั๊บไหม
How do you? Four, four, or good job.
I like number one ก็ดี
Mm-hmm.
number two ดี
ใช่ไหม It's good.
แหนมเนืองก็ปกติ
Mm-hmm.
เพราะว่ามันห่อแล้วมันห่อเองนะคะ แต่นี้สองอันก๋วยจั๊บมันก็ปกติทั่วไป
Good job, like uh, nothing special.
ก็ normal
Normal, normal.
มันก็แต่มาคลุก ว่าก๋วยจั๊บก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนาะเรามาปรุงเอง แต่สองอันนี้เขาเขาเขาทำมาให้เลย อร่อย
เออ
มีไข่ด้วย อร่อยไหม
I have to show you. You will choose a good restaurant.
อือฮึป้าเพรชชี่เลือกมานะคะเนี่ยตอนแรกลุงคิดจะไปร้านฝรั่ง คล้ายๆลูกไลอะไรนะ
Nightingale.
ไม่ food style
Mm, style Mexican,
เม็กซิกัน
Mexican and Thai.
เขาปิด ใกล้ๆแมคโคร พอดีเราจะไปแมคโครหลังจากกินเสร็จไงคะ ทีเนี้ย ปิดป้าเพรชชี่ก็เลยชูดร้านแล้วก็บอกว่าเฮ้ย ทำไมไม่ไปร้านเนี่ย อาหารเวียดนามนานมากแล้ว เราไม่ได้กิน เราเคยกินแต่อยู่เชียงใหม่ We eat last time ที่เชียงใหม่รู้สึกจะปีกว่าแล้ว เกือบสองปีอะค่ะ ก่อนเราย้ายมา ก็เลย เมื่อกี้ก็เออตอบตกลงพอดี เอารถอ่ามาอยู่ทางผ่านทางเชฟโรเล็ตด้วยค่ะ ทางผ่านร้านอ่าทางเชฟด้วยก็เลย ลุงกี้ก็เลยตกลงมา ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ไม่ผิดหวังจริง So after food you ask me before in the car
Thing.
before สบายใจไหม
Still สบายใจ
<laughs> คือบอกสบายใจ กินแล้วสบายใจ จ่ายสบายใจ จ่ายสบายใจด้วยค่ะ เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ ลุงคริสซื้อชีส
My birthday and Christmas and Easter all the same day.
อ่าฮะสองกิโลครึ่งค่ะ ชีสมอสซาเรลล่าค่ะ นาง happy ค่ะ ปวดพ่อบอกโม่บอกแตงชีสค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่แมคโครแล้วนะคะ เราก็ช็อปกันค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย พอดีอ่ะตอนที่เราช็อปค่ะ เราไปแย่งกันกับชาวบ้านเขาเราก็เลยไม่มีเวลาถ่ายนะคะเนี่ยค่ะ พอดีป้าเพชรซี่ซื้อไปนะป้าเพชรซี่จะไปทำไอ้นั่นนะคะ ปลาร้าผัดค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งกระชายหอมนะคะ แล้วก็นู่นค่ะ ชีสชีสชีสพิซซ่า อะไรของลุงคริสเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะพริกพริกพริกแห้งพริกสดกระเทียมนะคะ เรียบร้อยนะคะ มีมะนาวด้วยนะคะเนาะหลังจากกินเสร็จแล้วก็มาช้อปปิ้งอาหารต่อนะคะ เดี๋ยวกลับก่อนนะคะ คิด happy ค่ะเจอได้ชีสไปสองกิโลครึ่งค่ะ โหดโพบอกโมบอกแต่ ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วนะคะลุงคริสก็ ไม่ทำอย่างอื่นนะคะ นาง จะมา take care ชีสค่ะเข้าตัดเป็นชิ้นนะคะ จะใส่ถุงเข้าช่อง freeze เวลาจะใช้ก็ค่อยออกมาทีละ ทีละ slice นะคะ ก็คือทีละแผ่นนะคะ
Yeah.
นี่ค่ะนาง enjoy มากค่ะ นี่
Mm-hmm.
นาง enjoy เวอร์ ดูหน้านางค่ะ อ่ะ smile หน่อยสิ <laughs> มีความสุขก็ต้องยิ้ม <laughs>
Try me?
เออ ลองลองสิคิดบอกลอง อุ้ยมันกินสดได้เหรอ มันเป็นมอสซาเรลล่านะแคน
Well,
ไม่ มันต้อง มันต้องกินตอนยืดไม่ใช่เหรอ
yeah, you can eat like this if you want.
อ่ะ eat first สิฉันไม่เชื่อ
Mm-hmm.
เป็นไง
Mozzarella cheese.
เหรอ
Good mozzarella.
อยู่ในพิซซ่า better ไหม
Or with the uh, in the small bag, in the small bag.
เนี่ย อืม มัน มัน มันอยู่ในชีสจะอร่อยกว่าค่ะ เอ้ย ไม่ใช่อยู่ในชีส อยู่ในพิซซ่าจะอร่อยกว่า ร้อนๆ Eat hot better cold but with salad yes
This cheese you not eat for the taste.
อ๋อ
You never eat this cheese alone. You eat on the pizza, on the pasta, on the salad.
ใส่สลัดได้
Yeah, because this
อ๋อ
this cheese not have a lot of taste.
But it's good ไง can cook simple อืม
Really good.
โอ้โห นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห twelve ใช่ไหม
Hmm?
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ชิ้นค่ะ ว้าว คือก็จะใส่ถุง a lot คือ
Yeah.
ว้าว ก็นี่นะคะของที่เราซื้อมาค่ะ บานเลยนะคะ ก็เป็นหน้าที่ป้าเพชรซี่ค่ะ เดี๋ยวก็ต้องเคลียร์ค่ะ อย่าให้ลุงคริสออกไปก่อนนะ คือเราสองคนเนี่ยเดินชนกันแล้วก็ทะเลาะกันค่ะ ต้องให้ผู้ใดผู้หนึ่งออกไปก่อนนะคะ ถึงจะทำ อันนี้ให้ลุงคริสก็ดูแลชีสเขาก่อน
Not too big.
มันใหญ่ไปเหรอ
Yeah, and smaller bags.
ฮะ
Smaller bags.
You need more big?
Smaller.
นะ
Yeah.
Yeah. I think before the better และ I need too small when take out not easy.
Are you sure?
เออ ที่ I choose for you นะ better แล้วคริส คิดเหมือนผอมลงป่ะ <laughs> I see you buy shit today I not sure ว่า you small ผอม or you small up.
Ah, I have an idea.
กี้ไปดู ฮะ เออ ลุงคริสนะคะ เปลี่ยนมาให้ป้าเพชซี่นั่นให้นะคะ แกทำไม่เป็นค่ะ ก็เนี่ย ก็ใส่แค่นี้คริสเอ้ย เนี่ย ไม่ต้องอะไรมากมาย ใส่ อย่างนี้ พับ นี่ นี่ จบ อย่าไปอะไรมาก ถ้าอะไรมากมันจะยาก Just do it มันจะง่าย
Okay, thank you. See you later.
Just do it. Simple. Because if you use small bag, then take out not easy.
Yeah, but my hands are too big, you know, for this.
เอ อมือลุงมันใหญ่กว่าถุง